นั่งข้างในกันเถอะ
เอ้ยนี่ ในร้านนี้เขาห้ามขายดอกไม้นะออกไปเลย
ขอโทษนะครับผมไม่ได้เข้ามาขายดอกไม้ในนี้อะครับคือจะพาแฟนเข้ามากินข้าวข้างในอะครับ
ใช่ค่ะ
กินข้าวเหรอ
ครับกินข้าว
ก็ได้ แต่ต้องขอเตือนก่อนเลยนะถ้าเกิดว่าเข้าไปขายดอกไม้ในร้านเนี่ยต้องขออนุญาตเชิญออกนะจ๊ะ โอเคนะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
อ่ะเชิญจ้ะ
ไปเข้าไปข้างในกันเถอะ
นั่งโต๊ะไหนดีอะ
โต๊ะไหนนี่ ฝั่งนี้ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่ามากี่ท่านคะ
มาสองท่านครับ
สองท่านใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวพาไปนะคะนี่เลยเชิญทางนี้เลยค่ะ
ไปเราไปข้างในกันเถอะ
โอ้ ร้านสวยจังเลยอะ
โต๊ะนี้ไหม
ได้ได้ วางจอง
ร้านสวยเนาะอืม
อืม อุ้ย
อืม
โอ้ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะ
อืม
ไม่คิดเลยอะว่าจะได้มากินอาหารในร้านหรูๆแบบเนี้ย
ได้สั่งสั่งนะไม่เป็นไรหรอกนานๆพวกเราสองคนมากินทีนึงก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับเราสองคนนะที่ทำงานหนักมาตลอด
ขอบคุณนะ
อืมกินอะไรดีนะ
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้านั่งโต๊ะนี้ได้เลยนะคะโซฟารับรองว่าสบายมากค่ะอ๋อนี่ค่ะเมนูค่ะบอกได้เลยนะคะว่าอร่อยทุกเมนูเลย
เอ่อผมขอเป็นเมนูที่แพงสุดในร้านครับ
ได้ค่ะ
แต่ขอเน้นเป็นสปาเกตตี้และไส้กรอกนะครับ
โอ้โหอย่างนี้เอาเป็นทัฟเฟิลดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ แค่นี้ก่อนเนาะ
เอาเป็นอย่างละสองที่นะคะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
เอาเราลองกินนี้กันไหม
เกินมันตั้งสองร้อยกว่าบาทเลยนะพี่
เอาล่ะนานๆทีเนาะอืม เออ พี่ครับพี่เอ่อสั่งอาหารหน่อยได้ไหมครับ
มีอะไร
เอ่อพอดีจะขอสั่งอาหารหน่อยครับพี่
ว่ามา
เอ่อ ผมขอเป็นผัดผักรวมมิตรอะครับ แล้วก็เอ่อข้าวเปล่า เอาเอาน้ำเปล่าอีกสองขวดนะครับ ไม่เอาน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ เอ่อพี่มี อันไหนแนะนำไหมอะครับที่ถูกๆพอสำหรับสองคนกินก็พอครับ
ถ้าอยากจะให้แนะนำเนี่ยนะ โดยปกติแล้วลูกค้าที่ร้านเนี่ยจะชอบแบบว่ากินเป็น lobster หมูหันเป็ดปักกิ่งกระเพาะปลาทรงเครื่อง อะไรทำนองเนี้ย
อืม งั้นผมขออะไรที่มันถูกที่สุดได้ป่ะครับพี่ที่พอกินได้สำหรับสองคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ รอแป๊บ
ขอบคุณนะครับ เอานะนานๆทีเนาะไม่เป็นไรหรอกลองกินดู
เสียดายตังค์อ่ะ
นะเข้ามาแล้วอะ
อ่ะ ข้าวเปล่า สองจาน อุ๊ยโทษจ้ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยว
นี่ปิ้น เดี๋ยวอีกหน่อย ผมจะทำงานหนักให้มากกว่านี้นะ เราจะได้มาทานอาหารร้านหรูๆแบบนี้ทุกวันเลย
จริงเหรอพี่กัน งั้นเดี๋ยวปิ๊นจะช่วยพี่กันอีกแรงนึงนะ อนาคตของเราอ่ะจะต้องดีขึ้นแน่นอน
อืม
ว่าแต่ ทำไมมาแต่ข้าวอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เราก็รอตั้งนานแล้วนะ
อืม
เอาโต๊ะนู้นสิ มาทีหลังเราอาหารเต็มโต๊ะเลย
ใช่ เดี๋ยวลองตามพี่เขาดูไหม เออ พี่ครับพี่ครับ เออพี่ครับ เดี๋ยว ผมฝากตามอาหารหน่อยได้ไหมครับพอดีแฟนผมหิวอะครับยังไม่มีกับข้าวมาเลยอะครับพี่
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ กำลังบริการโต๊ะอื่นอยู่นะคะ ก่อนที่จะเรียกเนี่ย ช่วยดูก่อนนิดนึงว่าฉันเนี่ยว่างหรือเปล่า เพราะว่ามันเนี่ยเป็นมารยาททางสังคมอะนะคะ เนาะ เนาะ
ขอโทษนะครับพี่
โอ้สนุกจริงๆว่ะเรื่องเนี้ย
ขาดอะไรอีกไหมคะ
พักหนึ่งอะเนาะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปเอาให้อีกนะคะ
มา
ไม่มาเลย
โอ้ใจอิ่มวะ
เขาเตรียมให้อร่อยนะพี่
อืม ได้อยู่
จะอร่อยนะ
นี่มึงหัวเราะเหรอวะ
ขี้หยอกอ่ะ
อืม
อ่ะ เอาน้ำอะไรบอกได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับ พอแล้วครับ
ค่ะ
อื้อหือสุดยอดครับ
อืมอร่อยนะไหน
อืม
หิวแล้วอะพี่
นั่นน่ะสิเมื่อไหร่จะมานะอืม
ดูโต๊ะนู้นสิ กินกันเสียงดัง เขาไม่ว่าอะไรสักคำนึงอะ
อืม
แต่พอเราเรียกนิดหน่อยอะเขาบ่นแล้วอะ
นั่นน่ะสิ รอมาเป็นชั่วโมงแล้วอะของยังไม่มาเลยแต่อย่างว่าแหละ เขาแต่งตัวมาดีอะเขาก็ได้รับบริการก่อนไอ้เรามันเซอร์ๆอะเนาะคงรอไปก่อนอะแต่เดี๋ยวเขาคงมาให้แหละ
โอ้ยหิวแล้วอะ
อ่ะ อันนี้ผัดผัก แล้วก็อันนี้ เมนูแนะนำ
โห น่ากินจังเลยอะ
นั่นน่ะสินะกินกันเลยไหม
เฮ้ย
กินเลยกินเลย
น่าอร่อยจังเลยอะ
นั่นน่ะสิ
ที่เหลือทิปครับ
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ
พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวเก็บเงินหน่อยได้ไหมครับ
ทั้งหมดเนี่ย สองพันบาทจ้ะ
ทำไมแพงอย่างนี้อะครับพี่ผมสั่งแค่นี้เองกินกันแค่สองคนพี่คิดเงินผิดปะครับ
นั่นน่ะสิ
นี่ จะผิดได้ยังไง ก็อันนี้เป็นเมนูแนะนำอ่ะมันก็ต้องแพงสิ
อ๋อ พี่ไม่ได้บอกราคาผมก่อนนะผมก็เลยไม่ทราบ
เอ้า
โทษทีนะครับ
ก็คุณสองคนบอกว่าให้ฉันแนะนำ ฉันก็แนะนำเมนูนี้ให้ไง เห็นบอกว่าไม่เคยมากินกัน ฉันก็เลยอยากกินของอร่อยอ่ะ
ครับเออปิ้นเธอลองดูว่าเงินที่เราเตรียมมาพอจ่ายค่าอาหารนี้ไหมอ่ะ
โอ้โห พอไหม ขอโทษนะจ๊ะ ถ้าไม่มีเงินเนี่ย หมดยุคล้างจานแล้วนะจ๊ะ
สองพันกว่าบาท
ยังไง พอไหม
ยังไงดีอ่ะอืม
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันคะ
พอดีว่าเรื่องราคาอาหารนะครับ
เดี๋ยวขอดูบิลหน่อยนะคะ
อืม อืม
ขอตัวสักครู่นะคะ
ค่ะ ไม่เรายังไม่พอ
อืมหรือว่าเราจะไปยืมใครก่อน
อะไรเจ๊
ทำไมบิลมันถึงแพงอย่างนี้ล่ะ
เอ้า ก็พวกนั้นน่ะ บอกว่าให้หนูเนี่ยเสนอเมนูแนะนำให้หน่อย หนูก็เสนอเมนูนั้นไปไง
เธอก็เห็นนะฮะว่าเขาเป็นแค่คนขายดอกไม้อะเขาจะมีเงินจ่ายอะไรมากมาย หรือว่าเธอแกล้งเขา
ไม่รู้อ่ะ หนูไม่ได้ผิดซะหน่อย
โอเค ฉันพูดกับเธอเนี่ย เธอคงไม่รู้เรื่อง งั้นเธอก็กลับไปทำงานของเธอแล้วกัน แต่ฉันจะขอบอกไว้ก่อนนะ อย่าทำตัวเป็นพนักงานสองมาตรฐาน ไม่ว่าเขาจะรวยหรือจน เขาก็เป็นคนเหมือนกับเรา เข้าใจไหม แล้วพรุ่งนี้เธอก็พักงานไปเลยนะ เพราะฉันยังไม่ให้เธอมาทำงาน จนกว่าเธอจะคิดได้
เจ๊อะ เฮ้ย
เออต้องขอประทานโทษด้วยนะคะเมื่อกี้น้องเขาคงเอาอาหารมาเสิร์ฟผิดอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยคิดราคาผิด ทั้งหมดนี่สามร้อยบาทค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากนะครับมีพอดีเลย
มีพอดีเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับครับ
เดี๋ยวไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยโชคดีจังเลยอะพี่
เฮ้ย ใช่นั่นน่ะสิอืมไม่งั้นแย่เลยเนาะ
เห็นด้วยอะ
อืมไปเราไปกันเถอะ
เอาน้ำไปด้วย
บางรักไนท์ความสุขสนุกรอบเย็น